สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวิตรีนันตานะคะ หรือเรียกว่าโดนัทนะคะ วันนี้ก็ได้นำคลิปดีๆมาเปิดให้กับเพื่อนๆดูค่ะ จากเรื่องราวของหมาตัวหนึ่งนะคะ ที่ล่องเรือไปกับเจ้าของ แล้วก็มีนกมาหยิบไส้เดือนไปกิน แล้วหมาก็ไล่นกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วทำให้นกก็ไม่ได้ไส้เดือนไปให้ลูกๆค่ะ หมาเห็นหมาก็เลยสงสารก็เลยเอาไส้เดือนให้นก ให้นกไปนะคะ แล้วนกก็ตอบแทนโดยการเอาปลามาให้นะคะ ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ การที่หมานะคะ เห็นนกไม่ไม่ได้เอาอาหารไปให้ลูกๆของนกนะคะ ก็เลยรู้สึกสงสาร จากตอนแรกที่แบบโกรธมาขโมยเหยื่อของเจ้าของไปทำไมของเจ้านายทำไมอะไรอย่างนี้ ก็เลยทำให้โกรธไล่นกไป แล้วก็แบบพอเห็นว่าจะเอาไปให้ลูกก็เลยรู้สึกสงสาร อยากช่วยเหลือ ก็เลยกลายเป็นว่าคาบไส้เดือนมาให้แก่นกแทนนะคะ แล้วก็นกก็เลยได้ไส้เดือนไปให้ลูก จะเห็นได้ว่าหมามีความที่แบบว่าอยากช่วยเหลือนก เป็นการช่วยเหลือ โดยที่ไม่รู้เลยว่านกนั้นจะเอาปลามาเป็นการตอบแทนค่ะ ก็คือนกจับปลามาให้เยอะแยะเลยค่ะ เพื่อที่จะคืนกับหมาตอบแทนที่ว่าเอาไส้เดือนมาให้เขานั่นเอง ก็กลายเป็นว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ โดยที่ไม่ได้มีใครหวังตอบแทนอะไร หวังผลอะไรทั้งสิ้น หมาก็แค่อยากช่วยเหลือ เห็นลูกๆนกมีอาหารกินเท่านั้นเอง แล้วแล้วนกก็คืออยากช่วยคืนก็คืออยากตอบแทนโดยการเอาปลามาให้ ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขนั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมก็ผมนายธินกรยามภูนะครับผมหรือชื่อเล่นเทนนะครับผมก็เมื่อสักครู่นะครับผมก็มีเพื่อนเอาคลิปมาให้ดูเป็นคลิปสอนใจนี่ก็คือคลิปที่โดนัทเอามาให้ดูนั่นเอง ก็เป็นคลิปที่เอ่อมีหมากับเจ้าของเนี่ยได้ไปออกเรือเพื่อหาปลากัน <coughs> ก็อยู่สักพักหนึ่งก็มีนกเนี่ยมาจะมาขโมยเป็นขโมยไส้เดือนหรือเหยื่อตกปลานั่นเองครับ แล้วทีนี้หมาก็แบบไม่พอใจที่มาขโมยหมาก็ไล่ไล่ไป แล้วอยู่ดีสักพักหนึ่งพอนกเอ่อพอนกที่ที่ไม่ได้หนอนไปไม่ได้ไส้เดือนไปเขาก็แบบกลับไปหาลูกของเขาแล้วทีนี้เขาก็ไม่ไม่มีอาหารให้ลูกแต่ว่าหมาดันไปเห็นว่าเอ้ยเขาที่ที่มาขโมยเนี่ยเพื่อไปให้ลูกเขานะอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยเอาเอาเอาไส้เดือนเนี่ยมอบให้นกเพื่อที่ว่าจะให้ไปให้อาหารลูกๆครับผมจะได้แบบเออมีกินอะไรแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือนกดันหาปลามาให้เป็นการตอบแทนข้อคิดก็คือในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะอาจเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเขามาขโมยหรืออะไรเราไม่รู้ว่าเขามีเจตนาหรือจุดประสงค์อะไรเราก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าเขามาทำอะไรที่ที่มันไม่ไม่ดีจนเกินไปครับผมแล้วทีนี้ ก็คือเกิดการให้ขึ้นมา ก็คือที่สิ่งที่เห็นของคนที่ให้ก็คือเป็นสิ่งที่อาจจะดีก็ได้ ครับผมไม่ว่ามากหรือน้อยเท่าไหน แต่ว่าการให้ก็คือสิ่งที่ดีเหมือนกัน ก็คือการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนครับ แต่สุดท้ายแล้วการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนนั้น อาจจะมีผลดีตามมาก็อย่างที่ว่านกหาปลามาให้จำนวนมากครับผม ก็ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการให้ครับ ไม่ว่าเราจะมีมากมีน้อยเท่าไหน เราก็ให้พอประมาณได้ครับผมขอบคุณครับ